ได้เลยไหมฮะ
ได้เลยค่ะ รับรองว่าไม่จม
เพราะว่ามันลึกกี่เมตรตรงนี้
มันลึกกำลังพอดีนะคะคือหนึ่งเมตรหกสิบห้าค่ะ
อืม อืม เดี๋ยวขอเข้าไปดูในห้องนอนนิดนึงเขาบอกว่าเตียงที่นี่เนี่ยพิเศษพิเศษยังไงเดี๋ยวถามคุณขิมกันครับ
ได้เลย
คุณขิมครับแน่นอนครับห้องพักนะครับเป็นส่วนที่สำคัญเลยของโรงแรมเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยสระว่ายน้ำเนี่ยก็เรียกว่าน่าสนใจมากๆเตียงนอนได้ยินว่าที่นี่เนี่ย มีคนบอกว่า Four Seasons เป็นที่ที่จูเลียโรเบิร์ตบอกว่านอนสบายเหมือนบ้านอันนี้จริงหรือเปล่า
โอเค ก็อันนี้ก็เป็นเตียง Four Seasons ที่เรานั่งอยู่นะคะ ที่เขาจดขานล่ำลือกันนะคะ เราจะมี standard
อืม อื
เดียวกันทั่วโลกนะคะเตียงเนี้ยก็จะเป็นเตียงที่ได้
ม ครับ
standard ของ Four Seasons ที่อเมริกาเหมือนกันนะคะ แล้วก็อย่าง
นำเข้ามา
นำนำเข้ามาใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้คุณโบ๊ทกล่าวไว้นะคะว่าจูเลียโรเบิร์ตเคยพูดไว้ว่า
ครับอืม
ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เตียงนอนที่บ้านแล้วเนี่ย เตียง Four Seasons เนี่ยสบายที่สุด
ทั่วโลกเหมือนกัน
ทั่วโลกเหมือนกัน
อ่านะครับผมท้ายนี้คุณขิมครับเริ่มหิวแล้วอยากจะไปหาอะไรชิมทานนิดนึงครับ
ยินดีเลยค่ะ
ยินดีนะครับผมเดี๋ยวเราไปทานกันครับ
ยินดีมาก ค่ะ ค่ะ
บรรยากาศครับในช่วงเย็นโพล้เพล้แบบนี้นะครับต้องบอกว่าช่วงพระอาทิตย์ตกดินนั้นสวยงามมากๆเลยนะครับคุณขิมครับเหมาะจริงๆต้องเหมาะบอกว่าคนที่เรียกว่ามาเป็นฮันนีมูนเนี่ยเหมาะมากๆกับพื้นที่ตรงนี้
เหมาะมากค่ะ
นะครับ อ่า
เป็นแค่เป็น weekend getaway เนี่ย ก็รู้สึกว่า อื้อหือ
หน้าแบบ
<laughs> น่า
โรแมนติกมากๆอ่าหน้ามาแล้ว
น่ามาแล้วอะค่ะ ค่ะ
ร้านอาหารที่นี่มีทั้งหมดกี่ร้านด้วยกันครับ
ก็ร้านอาหารที่นี่นะคะ ก็จะมีหลักๆสองร้านนะคะ ก็ร้านแรกก็จะเป็นที่ร้านตรงนี้นะคะ คือร้านทาเนียนะคะ ค่ะซึ่งเสิร์ฟทั้งอาหารไทยด้วย
ร้าน
แล้วก็อาหารอิตาเลียนด้วยค่ะ
ครับผมและข้างล่างก็จะมีอีกร้านหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการทานริมทะเลนะครับผมจะเป็นช่วงกลางวันและเย็น
ใช่ค่ะ กลางวันและเย็นค่ะช่วงนั้นก็จะ
นั่นคือ
ร้านนั้นคือปลาปลานะคะ ก็จะอยู่ติด beach จะ casual นิดหนึ่งนะคะ
อืมครับผมร้านธเนียก็จะมีในส่วนของมื้อเช้ากับมื้อเย็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับผมแน่นอนครับอาหารข้างหน้าน่าทานมากๆเลยมีทั้งอิตาเลียนแล้วก็ไทยใช่ไหมครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ด้านหน้าของเราเนี่ยเริ่มจากจานไหนก่อนดีเอาเป็น
จานนี้ไหมคะ
จานของคุณขิมก่อนนี่คือ
ได้ค่ะ อันนี้เป็น beef carpaccio นะคะ ขิมก็จะมีเชฟชื่อซึ่งคือเชฟแมทนะคะ มาจากนิวซีแลนด์นะคะก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญ
อืม ครับ
มาปรุงอาหารจานนี้ให้เราได้ทานกันนะคะ
อืมครับผม
ค่ะ
จานต่อไปอันนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้ก็จะเป็น Parma ham นะคะ กับชีสนะคะ
อืม
เราก็จะเปลี่ยนชีสไปเรื่อยๆนะคะ
อืม
ค่ะ
ครับผมเรียกว่าชีสจะใหม่ตลอดเลย
ค่ะ
นะครับท้ายสุดข้างหน้าเลยอันนี้เป็นของไทยแน่นอนดูจากจานตรงนี้แล้วอันนี้เป็น ลาบหรือเปล่า
ลาบ
ลาบอะไรครับ
ลาบ
ลาบอะไรน่าจะเป็นลาบหมูเนาะ ท้ายสุดนี้ครับคุณขิมครับมีอะไรฝากกับคุณผู้ชมไหมครับที่ต้องการจะมาพักผ่อนเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดสำหรับที่สมุยครับ
ค่ะก็สมุยเนี่ยนะคะไม่ได้ไกลจาก Krungthep เลยนะคะแค่นั่งเครื่องบินมาแค่ห้าสิบนาทีนะคะก็จะมาถึงที่สมุยแล้วนะคะก็ยังไงก็อยากจะฝากเกาะสมุยไว้ด้วยนะคะว่าเป็นอีก destination หนึ่งซึ่งยังใหม่มากๆอะนะคะสำหรับพวกเราคนไทย
อืมครับผมวิวสวยมากๆด้วยนะครับเป็นเรียกว่าถือว่าเป็นเอ่อสิ่งที่แหล่งท่องเที่ยวที่น่าภูมิใจของคนไทย
ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้อง
เห็นจากบรรยากาศด้านหลังแล้วนะครับต้องขอบคุณมากๆเลยคุณขิมวันนี้พาเราทัวร์เรียกว่าแบบว่าจนครบเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นับว่าน่ารักมากๆเลยนะครับกับ Four Seasons เกาะสมุยต้องบอกเลยว่าเกาะสมุยตอนนี้ก็ยังมีเสน่ห์อยู่ที่หลายคนอาจจะลืมกันไปนะครับหากคุณแวะมาที่เกาะสมุยครับอยากจะสัมผัสบรรยากาศที่ดูดีๆมีสไตล์ไม่เหมือนใครนะครับแน่นอนความเป็นพูลวิลล่าหลายที่ตอนนี้มีกันอยู่แล้วถือว่าเป็นเทรนด์ที่โรงแรมแถวภาคใต้เรามักจะเห็นกันอยู่มากมายแต่ว่าที่นี่นะสระว่ายน้ำเรียกว่าลึกมากๆเลยครับคุณสามารถจะลงไปว่ายน้ำได้เหมือนกับว่ายจริงๆไม่ใช่แค่การแช่ตัวนะครับแน่นอนกิมมิคของความเป็นต้นมะพร้าวเองความเป็นลิงที่เป็นสัญลักษณ์ประจำของเกาะสมุยยังมีอยู่บรรยากาศรอบๆที่นี่แล้วก็แน่นอนคุณเวลาเดินทางขึ้นลงไปอาจจะต้องใช้บริการ buggy นะครับเพื่อจะได้สัมผัสถึงความเป็นเกาะสมุยอย่างแท้จริงโดยที่ไม่ต้องเมื่อยในการเดินขึ้นลงเขาซึ่งต้องบอกว่าเป็นเขาทั้งลูกที่โรงแรมตั้งอยู่หากมีโอกาสก็แวะมาสัมผัสได้กับ Four Seasons เกาะสมุยครับ เป็นบรรยากาศสวยๆ งามๆนะครับของ Anywhere Travel ที่เมื่อกี้เราพาคุณไปเที่ยวกันนะครับที่โรงแรม Four Seasons นั่นเองครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกสักครู่หนึ่งก่อนนะครับจากบรรยากาศของ Four Seasons ที่สมุยนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกันนะครับกับทางด้านของผู้บริหารองค์กรที่น่าสนใจต่างๆกับช่วงของพันประภาทอล์กติดตามกันได้ในช่วงหน้าครับ
คิดถึงนีโม่เนาะไม่น่าเอาไปปล่อยเลยอ่ะ
ไปหากันไหม
สิทธิพิเศษเฉพาะนกแฟนคลับ บินไปภูเก็ตรับสิทธิ์ดำน้ำเป็นคู่ที่เกาะราชาจากคนละ สองพันสองร้อย บาทเหลือคนละ หกร้อย บาท คลิกเลยที่นกแอร์ ดอท คอม ถึง สามสิบ กันยายนนี้
เอส เอ็ม เอส สบายใจ
มันง่ายขึ้นอ่ะ มีเงินเข้า มีเงินออกเมื่อไหร่ปุ๊บ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอส เอ็ม เอส ตลอดเวลา เดือนหนึ่งเลขาส่วนตัว สิบ บาทเหรอ คุ้มมาก ๆ ไปที่ตู้ปุ๊บ สมัครปั๊บเลขาเนี่ยลอยออกมาเลย
สมัครเลยจากไทยพาณิชย์
สวัสดีกรุงเทพรายการแรกที่อัปเดตสังคมเมืองก่อนใคร ทุกข่าวสารและอีเวนต์ของคนกรุงเกิดขึ้นที่นี่ พร้อมท่องเที่ยว trendy มีสไตล์แนว Anywhere และปิดท้ายด้วยการแชร์มุมมองคนดังกับพันประภาทอล์กพบกับสวัสดีกรุงเทพพรีเมียร์ทุกวันศุกร์สี่ทุ่มทาง ที เอ็น ทู True Vision ช่อง แปด Anywhere ฉบับนี้พบกับ Shopping Therapy Issue ช็อปสนุกที่โอซาก้ากับโอซากาเดะเอมอนโกตาโรกะ มหัศจรรย์ผาชันที่ริมโขง Miracle Cliff of แม่โขง River ชวนช็อปรอบโลกกับ High Shopping and Rome Shopping Destination สัมผัสความแตกต่างแห่งเมืองพัทยา The Sense of Diff The Sense of พัทยา Anywhere be what you want to be
ก็เป็นธรรมดานะคะ ก็ไปไหนมาไหนอาจจะลำบากนิดนึง ก็ทุกคนก็อาจจะบอกว่าหดหู่นิดนึงนะคะ แต่ก็ยังไงก็ต้องมองต้องบอกว่า positive เอาไว้ แล้วก็มินคิดว่าสถานการณ์ก็ต้องดีขึ้นได้ค่ะ
คิดถึงนีโม่เนาะไม่น่าเอาไปปล่อยเลยอ่ะ
ไปหากันไหม
สิทธิพิเศษเฉพาะนกแฟนคลับ บินไปภูเก็ตรับสิทธิ์ดำน้ำเป็นคู่ที่เกาะราชาจากคนละ สองพันสองร้อย บาทเหลือคนละ หกร้อย บาท คลิกเลยที่นกแอร์ ดอท คอม ถึง สามสิบ กันยายนนี้
สนับสนุนโดย
บินไปภูเก็ตรับสิทธิ์ดำน้ำเป็นคู่ที่เกาะราชา คลิกเลยที่นกแอร์ ดอท คอม
สมัครเลยจากไทยพาณิชย์
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สามนะครับของรายการสวัสดีกรุงเทพนะครับอย่างเช่นเคยครับช่วงนี้พันประภาทองนะครับมีเนื้อหาสาระดีๆครับที่คุณพันประภาจะมาพูดคุยแล้วก็ฝากถึงคุณผู้ชมนะครับแน่นอนเป็นประจำเลยครับผู้คนจากหลากหลายวงการไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจนักการเมืองนะครับบุคคลเพื่อสังคมหรือว่าทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อสิ่งดีๆสร้างสรรค์สังคมไทยวันนี้มีเนื้อหามานำเสนออีกแล้วครับจะมาพูดคุยกับใครนะครับติดตามกันได้ในช่วงนี้กับพันประภาทองครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่วงพันประภาทอล์กวันนี้นะครับเรียกว่าได้รับเกียรติจากคุณประภานะครับให้อนุญาตมาจัดรายการอีกหนึ่งสัปดาห์เนื่องจากว่าเธอติดภารกิจนะครับแน่นอนครับช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นเหตุการณ์ชุมนุมในพื้นที่ของย่านราชประสงค์การเรียกว่า